อ๋อค่ะไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีๆน้องๆผู้ปันแห้งกูก็กูโกนกูดีกูตางกูวานกูเมืองตังหมดตังเสียงค่ะเนาะ เมื่อในก็เป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนธันวาคมที่สิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ ในตอนในได้ก็เตออนปีๆน้องๆเฮาค่ะมารับถ่อมด้วยข่าวง้าวค่ะเนาะ อันนี้ได้ก็เตเลยว่าอืมใจข่าวง้าวลีในค่ะนะ <laughs> เป็นข่าวง้าวดีอันเฮ็ดให้โหไข่ค่ะเนาะ ก็เปิ้ว่าเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า สายเจอพันธุ์โอไมครอนในค่ะนะ มันแพร่ฮอดถึงตีเว้งเก้งใหม่ยาวในค่ะเมื่อเหลียวใน <laughs> ตีเว้งเก้งใหม่ในก็คบทบหันก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า สายเจอพันธุ์โอไมครอนในสองก้อยาวในค่ะเป็นผู้ใจ เจ้าจามนีค่ะเนาะอายุเลยยี่สิบสองปีปยก็เป็นผู้ใจเจ้าอังกฤษอายุหกสิบปลายเนี่ยค่ะเนาะ ค่ะในก็ปองว่าคบทบยาวเนี่ยค่ะอ๋อเจอแมงตั้งเป็นเจ้าอังกฤษในอายุเลยหกสิบสี่ค่ะเนาะพี่น้องเฮาค่ะ ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในซ้ำมันเหมือนต่างเมียวค่ะเนาะมันติดจับกันง่ายนะค่ะนะ ในหนึ่งป้อเหมือนเจิงว่าก้นก็ในกว่าที่ในกว่าที่ในยาวในมันก็ติดจับไว้น่ะให้ในนั้นขนาดเนาะเมียวหันโตมันปยอก็เจอแมงในมันในฝั่งห่างค่ะมังก็ใน อำฮู้ว่าโตเจ้าเก่า ติดจับเหค่ะเนาะซัมปอตันกว่าไตมือเหนือมาเย้า เฮ็ดไหนก็มีนั่นค่ะน่ะอ๋อก้อยกาว่าจึงหือก็ยาวค่ะตอนตาก้นตีอันมาดีเว้งเก้งใหม่ในแต่ก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ผู้มีปนพรเขาในคณะก็เลยกดทัดด้วยเหี่ยวแล จอมหาก้นตีอันอยู่จำหิมใจเอาอยู่จำหิมมั่นใจอยู่จำหิมเขาเจอในไลเซ็งเซ็งมดมดเยี่ยวหนังเก่าว่าไหนคะอ้อเป็นไว้ให้จังไหนคะ เฮาค่ะเตมาตัวอีกนึงค่ะนะตอนตาผู้ใจค่ะเนาะทำลายเส้นตั้งลองตั้งกว่าของมั่นใจอันเป็นผู้ใจเจ้าเยอรมันเยอรมันค่ะเนาะจะมานี่อายุยี่สิบสองปีนั่นค่ะ มั่นใจในคณะซ้ำยาเฮกังเข็มที่หนึ่งในเป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเมื่อวันที่สิบหกเดือนธันวาคมที่หกปีสองพันยี่สิบเอ็ด เนาะเข็มที่สองซ้ำเป็นไฟเซอร์นะคะเนาะเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมที่เก้าในอ้อ ป่นมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนธันวาคมที่สิบปีสองพันยี่สิบเอ็ดในค่ะมันใจลูกดีเมืองจามนีเนาะจามนีเหี่ยวและขี่เฮอมินเนาะขี่เฮอมินเข้าตีเมืองไทยเนี่ยค่ะว่า เผื่อว่าถึงมาวันที่สิบเจ็ดค่ะเนาะมั่นใจในก็ฮอดถึงตีตาเฮอมินสุวรรณภูมิที่เมืองไทยนั่นค่ะนะเนาะอ๋อเฮ็ดจึงนั้นเหี่ยวแลเขาก็เข้ากดทัดเจอแมงตั้งเป็นจมหนังเปิง Test and Go นั่นค่ะเมื่อกดทัดเมื่อนั่นนั่นนะมันใจเป็นเนกาทีฟค่ะเนาะเหมือนหนังว่ามันติดจับนั่นค่ะนะมันติดจับเจอแมงตั้งเป็นเฮ็ดในว่าได้พี่น้องค่ะ ลีอ้ำน่ะค่ะนะอ่าที่จับตั้งเป็นปองว่ากดทัดอืมย่านั่นน่ะเผอถึงมาวันที่สิบแปดถึงสิบเก้าเดือนธันวาคมที่สิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดมันใจเนี่ยค่ะเนาะก็เข้าลือดีโรงแรมตีหนึ่งตีเมืองกอกในอ๋อเผื่อว่าถึงมาวันที่ยี่สิบค่ะ วันที่ยี่สิบค่ะนะข้าวยามเก้าโมงห้าสิบเนี่ยมันใจขี่เฮอมินลูกตีตาเฮอมินดอนเมืองค่ะเนาะมาตีตาเฮอมินเกียงใหม่ค่ะนะเกียงใหม่ขี่เฮอมินอันเป็นไทยไลออนแอร์ค่ะเนาะมาที่เกียงใหม่นะคะว่า เผอถึงมาข้าวยาม สิบเอ็ดโมงค่ะเนาะมันใจก็ออกตีตาเฮอมินเกียงใหม่เสเข้าลือตีอ่าเข้าลือตีคอนโดค่ะเนาะคอนโดตีหนึ่งตีเว้งเกียงใหม่ปอดตอนจ้างการนะคะว่า เผอถึงมาวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะนะยี่สิบเอ็ดข้าวยามแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเนี่ยมันใจกว่าไปกว่าแอวในป่าในเถินกะต้วยจ้างค่ะเนาะตีตีแม่ว่างเนี่ยค่ะอ๋อตีแม่ว่างเนี่ยค่ะว่า อ๋อกำในเผื่อว่าวันเผื่อว่าถึงมาข้าวยามแปดโมงถึงเก้าโมงซ้ำมันเข้ากว่าโนดค่ะเนาะอ่าตีอันเปิ้นโนดเฮ็ดจังไหนอ๋อ เผื่อว่าถึงมาวันที่ยี่สิบสองค่ะข้าวยามสิบสองโมงค่ะมั่นใจเข้ากว่ากินกาแฟ กาแฟนะคะว่าเผื่อถึงมาข้าวยามหนึ่งโมงซ้ำอ่าฝังหางมันจังออกมาค่ะนะ มั่นใจมิวลีในว่าในนาวเฮไอเฮเฮ็ดแนวกำในมั่นใจก็เข้าก่อนลือเฮอตีห้องลือมันนั่นกำเหลียว เผื่อว่าถึงมาวันที่ยี่สิบสามค่ะ มั่นใจก็อำอยู่ลีค่ะเนาะอำอยู่ลีเฮ มั่นใจก็อยู่ว่าอยู่ดีในห้องลือมันน่ะอำกว่าตั้งหลายค่ะ สั่งตั้งกินอันเป็นแก้ฟดเนี่ยมากินเฮ็ดจังนั้นก้อยว่ะเผอถึงมาวันที่ยี่สิบสี่ค่ะเนาะมั่นใจก็มีฝังหางเฮ้อเฮ้อโอนโอนเฮ้อเฮ้อมอยมอยให้ไหนอ๋อแค่เพียก็เอ๊ะมันก็เดี๋ยววนอ่ะเนาะเป็นทางอ่ะในจับเจอแมวอยู่เนี่ยมันก็เข้ากับกดท่าหาเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ให้ไหนอ๋อตีห้องยาอันเป็นปกติกาค่ะนะห้องยาส่วนโตตีนึงความไทยเป็นห้องห้องยาเอกชนนั่นค่ะนะ มันใจก็เข้ากับกดทัดเฮ็ดจังไหนคะอ๋อ เออเผื่อว่ามันกว่ากดทัดยาวในมใจค่ะเผื่อว่าถึงมาวันที่ยี่สิบห้าค่ะเนาะวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมที่สิบสองค่ะ ส่งกดทัดแทงกดทัดเต้ๆว่าๆสองสิ่งให้ไหนนั่นขนาดเนาะที่ห้องการฝ่ายป้ายอยู่ลีเขาเจ้าในให้ไหนอ๋อ เผื่อว่ากดถ้าเราก็ยืนยันว่าอ่าที่จับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า สายเจอพันธุ์ใหม่อันมีชื่อว่าโอไมครอนในค่ะนะในวันที่ยี่สิบห้าก็เมื่อวานในก้อยนะคะอ๋ออันนี้เป็นไทม์ไลน์ของก้นก็ อายุยี่สิบสองนั่นค่ะ อ๋อค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยในพี่น้องเฮาค่ะมันจึงหนังว่าค่ะเนาะเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้าในเมื่อเตๆมาในกดทัด กดทัดหันนั่นค่ะนะปอดด้วยอันมั่นใจนั้นมันปอกว่ามั่งตีไหลตีเลียวค่ะเนาะอ๋อเมื่อเลียวในก้นตีอัน มีจางติดจับค่ะเนาะจางจางติดจับอันอยู่หิมจำมั่นใจนั่นค่ะเนาะก็มีตั้งนำตั้งหลายค่ะอ๋อ มีเป็นหลายๆก็ให้ไหนค่ะก้อยกาวาเมื่อเหลียวในในตั้งฝ่าย ตั้งฝ่ายภูมิปุนพรเขาในเปิ้นก็ไล่กับสืบกับสารไว้หมดแล้วนั่นน่ะเนาะว่าให้เก็บกักโตว่าสังว่าเฮ็ดจังไหนไหนค่ะนะอำบ่ได้เป็นดีตาเฮอมีนว่าจอมแสงเอาดีแสงกอฝีในมีก้นจำมันใจในเจ็ดก่อลูกก่อนค่ะว่านะพี่น้องค่ะอ่าเจ็ดก่อลูกก่อนนะคะก็เขาจะเลยกว่ากดทัดหมดยาวในอ๋ออ๋อค่ะ ปอยาวก็อ่าเหมือนเจ้งหนังก้นที่ออนแอลนั่นนะก้นที่ออนแอลกับแอลในป่าก็ด้วยจ้างนั่นอันในก็สีก้อในค่ะว่านะสีก้อค่ะแก้ฟูดแทงเฮค่ะเนาะก้นเหตุการณ์ส่งตั้งกินในก็ง่ายค่ะเนาะมันเลยหบทบก้นนำค่ะเนาะกูวันกูวันแน่อันในเฮปยอก็อันที่มันก่อนโนดค่ะเนาะก่อนโนดนั่นนึงก็เป็นผู้ยิ่งเนี่ยค่ะว่าปยอก็โอ้ยก็มันค่ะเนาะก้นอยู่หิมจำมันเจ้าในเนี่ยค่ะอ๋อก็ละลายก็อยู่อันอันเลยอยู่จำมั่นใจน่ะเหี่ยวก็อันตีเตมีจังติดจับสูงจังจังไหนนั่นค่ะนะเนาะ อ๋อค่ะในเขาเอามาอบรัดไข่ในปันพี่น้องค่ะเงาลายเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้า ตีใน เวงเกียงใหม่ค่ะเนาะก็เปิ้ว่าที่เว้งเกียงใหม่เนี่ยก็มีพี่น้องเฮาค่ะพี่น้องใต้ค่ะเนาะอยู่เศร้าเหตุการณ์หากินเลี้ยงต้องไว้ตั้งนำตั้งหลายเนี่ยค่ะนะ ตั้งเป็นในมันไว้น่ะค่ะเนาะเก้งไห้ก็มันถึงยาวค่ะเมื่อเหลียวก็ถึงมาเก้งใหม่ยาวเนี่ยค่ะนะมันหนังพี่น้องค่ะเหตุการณ์จ้อมแสงจ้อมลานเนี่ยก็ฟังสติกันนำๆค่ะเนาะเนาะเพราะว่าปีใหม่ในค่ะเนาะปีใหม่ถึงบ้านในก้นนอกเมืองเขาจะได้เป็นอันเด็กเข้ามาก็มีแทงให้ในนั้นขนาดเนาะเปิ้นก็เตกว่าค่ะเนาะเตกว่าลือจ้อมฮงลือเศร้าอ่ะกว่ากินตั้งกินจ้อมแสงจ้อมห้าเนี่ยเจ้าไหนค่ะอ๋อ อันเตมาแทงในก็มีอยู่ แปดเก้าหมื่นเจ้าไหนค่ะเนาะ ก้นนอกเมืองค่ะนะอันลงเส้นสายไม้เสเด็กเข้าเมืองไทยในตั้งเสียงตำบลมีหมอก สองแสน ก้อยกาเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดในหลวงปอนจึงเขาว่าอ่าปีกฮับลงเส้นสายไม้ไว้ยาวเนี่ยอำฮับแทงนั่นขนาดเนาะก้อยกาว่าก้นที่อันลงไว้ได้ก็มีอยู่หมอก สองแสน อันเข้ามาในตึงมีแสนปลายอันตึกเด็กเข้ามาในก็ตึงมีอยู่หมอก แปดเก้าหมื่นจังได๋เนี่ยค่ะอ๋อเป็นไว้ให้ไหนค่ะ อ๋อค่ะข้อมูลอันนี้ก็เลยเพิ่งอิงเอามาที่ห้องการข่าวเก้งใหม่เนี่ยค่ะเนาะ ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า สายเจอพันธุ์โอไมครอนในคณะมันติมีฟางหางมันหนังว่า ลมหนาวในอ่ำป้อมีเนี่ยค่ะว่านะอ่ำป้อมีเนี่ยมันป้องว่าป้อเป็นแห้งยามมันจังออกฟางหางมีลมหนาวมาให้ไหนเนาะอ๋อยาก็มันเตโอนๆอ่อนๆค่ะว่าพี่น้องค่ะเลี่ยนว่าหางว่าจังได๋ก็ไล่อายาสามันอยู่ในอ้อเพราะว่าเป็นแห้งยาวไหนไหนมันเตจังลงปอดในก็นะปอดเตจังเจ็บเนี่ยค่ะปยอก็เฮือง่ายเฮือเฮือง่ายในว่า มันนังคูนางเจ้าในได้ก็ยังตึกเลยเสียวอายุในอ้อ อ๋อมีไออิดอิดออดออดเจ็บจอมเนื้อจอมตัวเจ้าในในค่ะว่าฟังหางตั้งเป็นมัน မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်ၵေႃႉၵေႃႈတေဝႃႈၼေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းၼႆႉယင်းတိုၵ်ႉလႆႈဢယႃႇသႃႇ တိုၵ်ႉလႆႈသႅဝ်ဢႃယူႇ ႁဝ်းဢမ်ႇပဵၼ်ယူႇၼႆ။ ပေႃးဝႃႈတၢင်းပဵၼ်သၢႆၸိူဝ်ႉၽၼ်းဢူဝ်ႇမီႇၶရွၼ်ႇၼႆႉတႄႉ တိတ်းၸပ်းယဝ်ႉၼႆသေတႃႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈယင်းတိုၵ်ႉလႆႈသႅဝ်ဢႃယူႇ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ ယူႇတီႈလႂ်တၢင်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈၵေႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်လႄႈ လွတ်ႈၽေးၵၼ်ၵူႈၵေႃႉသေၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ လုမ်းလႃးတူၺ်းထိုင်ပၢႆးယူႇလီၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။